สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวกข79นะครับของน้องโมโม่นะครับ นี่ครับผลงานกิ่งทองใบหยกครับใช้แค่กิ่งทองใบหยก2ตัวเท่านั้นเองนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เรียกว่าโอ้โหออกรวงสวยงามมากครับนี่คือกข79นะก็โชว์รวงนะครับออกรวงยังไม่สุดนะครับนี่ออกยังไม่หมดเลยแต่เห็นรวงข้าวเนี่ยโอ้โหชื่นใจครับรวงใหญ่รวงยาวนะครับข้าวสมบูรณ์เต็มที่ไม่มีล้มเลยนะครับโอ้โหนี่คือผลงานและที่สำคัญครับไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งสักต้นเลยนะครับมองไม่เห็นข้าวดีดแล้วก็หญ้าวัชพืชไม่มีเลยนะครับโอ้โหนี่คือสุดยอดครับ หว่านใบหยกไร่ละ1กระสอบครับแล้วก็ฉีดพ่นกิ่งทอง3ครั้งนะครับโอ้โหนี่ครับ ฉีดไปแล้ว2ครั้งนะครับนี่ครับ เดี๋ยวรอให้ข้าวก้มนะครับแล้วเราก็ฉีดอีกเร่งแป้งนะครับฉีดกิ่งทองอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่3รับรองเลยครับจะเม็ดเต่งเม็ดตึงนะครับโอ้โหได้น้ำหนักดีมากได้ราคาดีนะครับนี่ครับดูใกล้ๆครับ ผลงานกิ่งทองใบหยกครับพี่น้องครับโอ้โหนี่คือสุดยอดเลยครับโกขอ79นะครับโชว์รวง ตรงนี้ครับดูจะๆเลยครับพี่น้องครับโอ้โหออกมาสุดคอรวงนะครับ ต้นข้าวเขียวใบตั้งนะครับไม่มีล้มสักต้นนะครับโอ้โหสมบูรณ์มากครับพี่น้องครับนี่แหละเขาเรียกว่า ผลงานนะครับข้าวไม่โกหกครับพี่น้องครับสินค้าดีหรือไม่ดีต้องดูที่ข้าวครับนี่ครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาชมแปลงนาของน้องโม่นะครับ เดี๋ยว จะกลับหน้ากล้องให้ดูนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท PU Network นะครับ ใช้กิ่งทองคู่กับใบโยกแค่2ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันนะครับ ครับอันนี้นะครับ เป็นแปลงนาของผมเองนะครับ ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ของ บริษัท PU Network กิ่งทองคู่กับใบหยกนะครับ รวงเต่งรวงเต็ม ต้นเขียวใบตั้ง แมลงไม่รบกวนเลยนะครับ เป็นนาดำนะครับอันนี้1 ไร่ 5 ตารางวานะครับทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมารอชมผลผลิตกันนะครับ ผมพาเดินชมเรื่อยๆ ไม่มีวัชพืชเลยนะครับ นี่ครับ รวงเต็มเลยนะครับ